เป็น <laughs> มึงดูหน้าโปรไฟล์ทุกคนเหี้ยเสียงหลง มึงดูหน้าโปรไฟล์เนี่ยเป็นไงทุกคนครับทุกคนที่เห็นเขาไปม็อบอะไรกัน3 นิ้วนะครับผมเป็นคนนำดูรูปผมได้ผมเป็นคนนำนะครับดู
มีเท่กว่านี่
<laughs> ป๋าลุงซีเติร์ดนี้พยายามตั้งแบบฉายาตัวเองให้คนจำได้ทุกคน
โอเคค่ะ
ไม่ต้อง
วันนี้
สวัสดีครับผมก็วันนี้อยู่กับช่องรุ่งอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพาย้อนวันวานใช่ไหม
ย้อนอดีต
สมัยผมบ้าโซเชียลนะครับเดี๋ยวผมมาพาเปิดดู Facebook ของผมอันแรกนะครับ account แรกผมมีทั้งหมดกี่ account วะ มีทั้งหมด 4 account ปกติมีเยอะกว่านี้นะครับ
เฟซละ เฟซละสิ
พูดให้มึงพูดนะ ปกติมีเยอะกว่านี้แต่หาได้มาแค่ 4 account <laughs> อย่างมึงพูดเลยอ่ะพูดอ่ะมึงพูดดิ
ให้กูพูด เอามึงพูดเอามึงพูดเอามึงพูดอ่ะ
นะครับก็วันนี้ก็ไม่มีคลิปทำนะครับก็จะพาทุกคนมาดูคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นการย้อนวัยเด็ก นะครับ
ย้อนความหาวอะหาแม่หรือ ตึงหลึงอะหน้าตาหรือปัญญาอ่อนอะ
ไม่ต้องพูดทุกคนพร้อมยังไปดู account ได้กันเลย
พร้อมแล้วไปเลย
โอเคนะครับผมก็สำหรับใครอยากไปดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรารุ่งอีกแล้วด้วยนะครับก็วันนี้แม่งกูโคตรอายเลยกูไม่อยากมาเปิดเผย account Facebook ทั้ง4 account ของผมนะครับที่
หน้ามันนะคะทุกคนอย่างนี้
ไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดไป account แรกเป็น <laughs> มึงดูหน้าโปรไฟล์ทุกคนเหี้ยเสียงหลง มึงดูหน้าโปรไฟล์ ป๋าลุงนะจ๊ะหกแยกโคกสวาย
โตเหลมาก
มึงดูรูปปกอยู่ให้ดูรูปปก นี่เป็นไงโคตรศิลปะ
รถเที่ยอะไรรถแมงสาบ
โคตรศิลปะทุกคนดู เดี๋ยวดูโปรไฟล์ก่อนเลย นี่ มึงจะ cover กูทำเหี้ย
เผื่อ
เดี๋ยวเข้าไปดูรูปภาพเลยไหม โพสไม่น่าจะมีอะไรนะครับมีแต่เขาแท็กมานะครับโพสมีแต่พวกญาติพี่น้องแท็กมา เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพเลยดีกว่ากดไลค์ผมด้วยนะโอเคครับตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ติดเกมมากนะครับดูยศผมยศเพชรด้วยอ่ะเป็นไงล่ะรหัสนี้ซื้อเข้ามาด้วยนะครับผมราคา100
พี่บี
กว่าบาท นะครับซื้อเพื่อนกันนะครับเอ้ย ขอ3 คำ <laughs> ทำไง นี่เป็นไงทุกคนครับทุกคนที่เห็นเขาไปม็อบอะไรกัน3 นิ้วนะครับผมเป็นคนนำดูรูปผมได้ผมเป็นคนนำนะครับดู ขอ3 คำมีคนเมนไหมวะมีคนคอมเมนต์ไหมวะโอ้พี่ผมมาไอ้ลุงบ้า ขอ3 คำอะไร11 คำ ควายควายควายโอ้โหแต่ละคน กำลังบ้าเฟซภาษาวัยรุ่นใจเย็นๆโต้
มันอาหารทุกคนมัน
ต่อไป
ไม่นะ
มึงจะไลค์หรือไม่ไลค์นี่
ทุเรศมาก
มึงจะไลค์หรือไม่ไลค์เนี่ยคนดู YouTube มึงจะไลค์หรือไม่ไลค์
นาย เหี้ย
นี่ครับใครที่คอมเมนต์บอกผมว่าใครวะนะครับผมจะไล่ตามไปดูเลยใคร
นี่ตองแฟนวิทย์อ่ะ
<laughs> ไม่รู้สมัยนั้น6ปีที่แล้วเฟซนี้ดูครับมีเวลาเขียนอยู่6ปีที่แล้ว นะครับต่อไป เราทุกคนเดี๋ยวไหนห้าวะ นี่ดูนี่ เพื่อนรัก
เพื่อ ดำคือกันคือลือ
เฮียโคตรอายเลยสัส เพื่อนรัก ดูคอมเมนต์กูไปเม้นก่อนเลยยุ่งอะไรล่ะ ยุ่งอะไรนะ
ยุงอะไรน่ะ
อีหนูปลื้มเกียร์หวาน อะไรเนี่ยโอ ตาลีเองแล้วกันนานๆ ชื่อเฟซแต่ละคนมี account ที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือธนพัฒน์อิ่มสำอางเนี่ยอะไร ก๊อตจิเสียตลอดไอ้ก๊อต ต่อไปนี่เป็นไงเปผ้าขาวผ้าห่อศพ <laughs> ทุกคนอันนี้ไม่มีแคปชั่นนะสงสัยจะคิดไม่ออก เนี่ย สมัยกูอยากได้รถนะครับทุกคน <laughs> กูก็ขโมยรถเขาถ่ายนะครับ ชิวๆเดี๋ยวกินน้ำก่อน
มีเทกว่านี่
<laughs> ป๋าลุงซีเติร์ดนี้พยายามตั้งแบบฉายาตัวเองให้คนจำได้ทุกคน เฮ้ยโคตรฮา กูฮาตัวเองนะ
ป๋าลุงซีโต๊ด แปลว่าอะไร
ไม่รู้ ต่อไปดีกว่า ดูทรงผมประมาณนี้แหละ
เฟซดูเฟซที่เริ่มโตมาหน่อย
นะครับมีประมาณนี้นะครับนี่ครับเป็นงานบวชของพี่ชายผมนะครับผมก็แต่งตัวหล่อๆโคตรลาวเลยเฮีย ต่อไปเป็นลุงแสนเลวต่อไป account นี้นะครับอันที่สองเริ่มโตแล้วประมาณอยู่ม.2 ม.3 มั้ง เจอแล้วทุกคนเจอแล้วนี่เลยทุกคนอย่ามาดูมาส่องดูเองนะ
ลุงแสนเลว
ดูรูปปกกัน เพื่อนพ้องเพื่อนแล้วดู
ตอนเรียนอยู่มอส ไม่วะ
<laughs> กูอยู่นี่ เห็นไหมนี่
ทุเรศ
ดูรูปปกโคตรหล่อ มีตัดคิ้วด้วยที่จริงผมไม่ได้ตัดคิ้วนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดไม่หรือว่าคิ้วนี้กูตัดวะ
ไหน ตาเทสนตีน
ตัดนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ตัด นี่ไม่ตัดมันก็เป็นอย่างนี้อยู่เลยเนี่ย
ตัดไม่เวอร์หรอก
ตัดก็ตัดตัดก็ตัดเราไม่ดูโพสต์นะครับเราไปดูในรูปภาพแล้วก็แคปชั่นที่ผมพร้อมตั้งไว้นะครับผม
ตัด
ไป เข้าไปที่อัพโหลด ดูนี่แบบเหมือนกูจะมา RIP ใครสักคนนะทุกคน
ตอนนั้นเตะบอลนักบอลเป็นนักบอลนะคะแต่นักบอลกระจอกมากเตะไม่เข้า
ลาวงการนะครับ นี่ครับผมอย่างหล่อ เอา นะครับ นี่ดูสีสดๆไป ไม่อย่างเท่รองเท้าชมพูทุกคนดู ปัดโถ รองเท้าชมพูทุกคน
ลาวเก่า
ดู โนหนึ่งนะครับผม ธรรมดานะเหมือนหล่อตอนนี้อยู่ม.3 เปล่าวะม.2 เปล่าวะ2หรือ3นี่แหละนะครับ
มสองสอง
2อันนี้น่าจะ2นะครับนี่ ทุกคนอยากได้วาร์ปไอ้สองคนนี้ไหม นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์นะระหว่างดูใครดูถึงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ โอ้โห กูไม่อยากโชว์ตรงนี้เลยว่ะทุกคนเซ็นเซอร์ได้ผมขอเซ็นเซอร์นะตรงแถวเนี้ย นะครับเพราะมันมีประวัติหน่อยนึงนะครับ ดูรูปนี้ทุกคน โอ้ ถังข้อหัว กระถังข้อหัว สมัยจับกล้องถ่ายเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ลาวเหี้ยกล้องหลังเลยกูรู้
แล้วก็แต่งฟิลเตอร์แบบขอบดำๆอ่ะเหมือนการ์ดจอจะเสียอะไรประมาณเนี้ย ครับดี แบบถ่ายสไตล์เซอร์
เหลือเมื่อเหลือปัญญาอ่อนเมายาอีควาย
<laughs> นี่จุดกระเป๋า
สมัยขโมยเขาวัดกิน
จุดกระเป๋า นี
ปัญญาอ่อน่
2 นิ้วตอนนี้2 นิ้วนะครับผมก็เอาอีกนิ้วหนึ่งออกแล้ว
ตัดออกหาย
<laughs> ดีแล้วแฟนคนแรกของผมเลย
อะไรอะไรคนแรกอะไร
ไม่รู้แฟนคน คือสมัยแบบถ้าเรามีแฟนไง แบบเมื่อก่อนนะตอนเด็กน้อยกูจำได้กูไล่จีบเขามัวเลยสมัยตอนเด็กๆผมไล่จีบเขามัวเลยนะครับทุกคนก็บางคนก็คบ2 วันนะครับผม โคตรห้าวกูอะนะครับนับวันแห่งโคตรสวายอะก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับประมาณนี้ใครอยากเข้าไปดูก็ไปส่องดูได้นะครับฮ่าเยอะต่อไปจะเป็น ตอนนี้ประมาณม.4 มั้ง เริ่มเข้าม.4 นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันอ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วหรือเปล่า แหละเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับม.4 เทอมแรกของผมนะครับ
นี่อย่าของเหี้ย
เดี๋ยวจะให้ดูรูปแนะนำ รูปนี้มีความเป็นมานะครับท่านผู้ชม มีประวัตินะครับรูปนี้ ก็ มันจะมีเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับมันชอบไม่ได้ชอบหรอกส่วนมากผมเนี่ยจะชวนเพื่อนของผมหนีเรียน <laughs> ทุกคนดูแล้วรูปนี้ก็แบบชิวๆนอนอยู่แบบตรงทุ่งนาชิวๆทุกคนแบบหนีเรียนนะกูสบายใจกูยกตีนถ่ายรูปแบบขึ้นฟ้ากับเพื่อนสองคนนะ
แล้วแต่ มันเก่งอ่ะ
นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เดิมครับที่กินเหล้าสูบบุหรี่ของพวกผมเองนะครับตรงนี้นะครับดูผมนี่อย่างแอคทุกคน <laughs> อย่างแอค
แม่งมันโควิดเป็นโรคเลยเหี้ยนะ
นะครับผมสี่สหายก็หายเหล้านะครับผมก็แบบ จะมีกีฬาสีนะครับก็ กีฬาสีก็พกเหล้าขาวแดกในโรงเรียนนะฮะอย่าทำตามนะครับทุกคน มันไม่ดีนะครับก็แล้วแต่ ไม่ห้าม เราไปดูรูปภาพกันเลยดีกว่า <laughs> กู
มันเหลือ
ทำคอนเทนต์นี้แม่งมันใช่ไหม
ลบหีเอา
ดูอะครับดูอะครับหล่อไหมครับ
ติดยาอยู่
ผิวโคตรดำอะครับ เป็นไง
โซมชิบหาย
แล้วกูอยากรู้ถ่ายรูปพี่อะไรอย่างกูอย่างเงี้ยเอาดูอะ
แอบหี
เอาดูกูถ่ายรูปพี่อะไรอย่างเงี้ย
รูปร่างอย่างสวยเลยเธอ
รูปร่างอย่างสวยเลยเธอก็เอวบางอกไข่เยอะโอแม่กะทิรอดช่องเนี่ยเพลงนี้ไงสมัยแบบเต้นรำวง นี่แล้วดูรูปนี้ครับท่านผู้ชม
ล มึงติดยามึงอ่ะโอ้โห
ต้องดูใส่โซ่เหมือนแรปเปอร์อะไรวะเนี่ย
เอาไงถ้าไม่อยู่กูมึงไม่ดูดีขนาดเนี้ย
ครับ มึงกล้าพูดมันมึงอย่าให้กูดูมึงไหมอันเดี๋ยวจะมีแถมหมอนวันหนึ่งอันนะฮะ
แม่เฮ้อ ไม่มี
ก็ได้ฮะนี่ครับสมัยแบบเที่ยวแรกๆนะครับผมก็ ขอตังค์แม่เที่ยวครับมันไม่เท่นะครับ
ไม่ได้ขอจากขโมย
ขอมา
แข่งเราคนลาวอีกที
นี่ครับนี่โกฮอนนะครับไอปอนโกเทนนะฮะแล้วก็อีกหลายคนนะครับนี่ครับกูนั่งอยู่กับสังไอฟุกเลย
ตายแล้ว
นะครับผมก็เสียแล้วครับเพื่อนคนนี้นะครับ โคตรเสียใจเลย นี่ อันนี้ก็ของเพื่อน นี่ก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ เสียไปแล้วนะครับ
ไหน
นี่ไงไอพีไงสามไอพีไง
อ๋อ
กูแม่งลานหน่อยอยู่แฟนคนแรกของผมอีกแล้วครับทุกคนแม่งแฟนกูมีทุกเฟซนะกูบอกเลย ครับเฟซละคนน่ะแฟนผมอะ นี่ครับสมัยแบบเป็นไง ตองซิกช่อยต้องยอมผมนะครับสมัยนี้
สมัยแบบโชว์กากโชว์กากาก ไม่ได้เรื่องหรอก
ก็
เปลืองตังค์เข้าไปเป็นวันๆอ่ะ
มึงเอากูทำไม นี่ครับตอนเข้าค่ายลูกเสือครับแบบเขากำลังถ่ายรูปเป็นกลุ่มกันกูมายืนข้างหน้าเลยได้ภาพนี้ออกมานะครับจริงๆนะครับสาระนะครับอันนี้เหมือนหล่อไอ้เวน ไข่สวดด้วยเอาบอกเลยอ่ะเนี่ยไข่สวดด้วยอ่ะ เนี่ยไข่สวดด้วยอ่ะกูบอกเลยอ่ะ <laughs> ไข่สวดด้วยอ่ะนี่ครับสมัยแบบ กำลังฟ้องโค้ชนะครับฟ้องครูอ่ะครูที่กำลังแบบเรียนสั่งผมโดนเปลี่ยนตัวออกมานะครับ ครูครับดูดิ มันถีบขาผมประมาณนี้ <laughs> ฟ้องนะครับผม ก็นี้ก็เป็นการยืนเรียงแถวถ่ายรูปแบบ วัยรุ่นอเมริกานะฮะ ออกจากรั้วโรงเรียนแล้วมาทำงานนะครับย้ำนะครับผมเรียนไม่จบ <laughs> ผมจบม.4 ครึ่งนี่แหละครับ เฟซอะไรวะลุงเจริญราชบ่
เออเอ๊ะ
นี่ครับผมก็เริ่มหล่อขึ้นมาแล้วดู
ขอเฮียอะไรนะบ้าน
ก็ดูดิดูดิ
ใช่แอปตัวแหลมาก
บางเลย ย้ำนะครับตอนนี้มีคนชอบผมแล้วนะครับนั่งอยู่นี่
ไม่ใช่
ใช่ลุงเจริญ <laughs> มันบอกผมหน้าบานนะแต่เฮ้ยลุงเราคบกันไหม
บอกกูไม่แค่กูมึงเนี่ยจ้า
เอามึงพูดแบบนี้
มึงเจ็บกู
มึงจีบกู
มึงเจ็บกู
อันนี้ก็ไม่ดีนะครับย้ำนะครับการดื่มสุราเป็นพิษต่อร่างกายนะผมอย่าไปกินนะครับผมก็เลิกกินแล้วนะครับ
เฮีย ยังจ้าตอแหลปีใหม่ไปมันก็ซัด
อ่ะแล้วแต่กูเลิกกิน40 แล้วอ่ะครับนี่ครับเบียร์กูกินนี่ไง
เป็นโรงงาน อะไรอันนี้อะไรเขาอเมคอฟฟี่
<laughs> กูไม่น่าทำคอนเทนต์นี้นะครับเหมือนนี่มันมาเผา นี่ครับ รถคันแรกของผมครับสีขาวเวฟใหม่
แต่ว่าเขาดูดีจ้ะ
ครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ออกคันใหม่มาเรียบร้อย
กำลังอยู่ดีแฮ่
กำลังจะโดนยึดอีกนะฮะ
สองที่พัน
มาตบอะไรกูล่ะกูยอมมานานแล้วนะมึงสังเกตดูกอดูในคลิปได้มึงตบกูกี่รอบ
โอ้ อะ
ถ้ากูไม่ตัดออกนะ
กูอยากมึงเนี่ยมั้ง
<laughs> ตอนนี้กูติดเหล้าสุดนะครับ
ไม่จะบอกเขาหรอกเขารู้แหละตาดูอ่ะเออ
กินเลิกมันสนุกไม่เอาเหี้ยเลยครับเงินไม่เก็บนะครับ แต่นี้ผมเลิกแล้วครับแบบจะกินเป็นก็แค่ช่วงเทศกาลอะไรประมาณนี้ไม่กินเลอะเทอะแหละทุกคน เรามี อิหมันแล้วไง นี่ดูอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวทุกคนเป็นนี้
มันขี่อ่ะ
คน
ขี่อ่ะ ฟันก็ห่าง ปากก็ห้อย จมูกก็บาน
นี่ครับกำลังเข้างานแบบโอ้คิดถึงตอนอยู่โรงงานนะเนี่ย เดี๋ยวครับมีสิวตรงนี้ด้วยดูดิเห็นไหมสิว
เขาไม่อยากรู้หรอก
ผมครับโคตรปวดหัวครับงานเนี้ยผมบอกเลยเป็นงานที่ปวดหัวเป็นแบบเจียราบอะไรมาเนี้ยต้องคิดไมคอนไมโครหน่วยจุดอะไรมาเนี้ยโอ้โห เข้างานวันแรกผมเกือบลาออก
มันหมูชนเนี่ย
นะครับก็นี่ก็เริ่มนั่นแหละนะครับผมทุกคนก็ใช้ชีวิตเสเพเฟสนี้
เฟซนี้มีแฟนไหม
ไม่มีแฟนนะครับมีแต่เหล้านะ <laughs> จริงๆ
มีแฟนเฟซมีแฟน
สังเกตดูเนี่ยมีแต่เหล้านะท่านคุณมอง
มีเดี๋ยวไม่เปิดตัวเนี่ยมันมีคนหาอยู่เคยส่องอยู่
นะครับมีครับมี เฟซนี้มีแฟนนะฮะมีก็ได้ครับกูไม่เถียงมันนะฮะ โอเคทุกคนน่าจะหอมปากหอมคอนะครับ
ยัง
พอแล้วมึงเชื่อกูเถอะ เชื่อกูเถอะมอสมันพอแล้ว
พอละพี่คิด
นะครับผมทุกคนก็มองกล้องโอเคนะครับ
เออ
ครับคลิปนี้ก็อาจจะทำเป็นคอนเทนต์สนุกๆนะครับกันไม่มีคลิปลงนะครับก็เลยมาย้อนรอยวัยเด็กย้อนรอยย้อนแบบการเห่อโซเชียลของผมนะครับมีโทรศัพท์เครื่องแรกก็เล่นเฟซแล้วก็จีบสาวนะครับใครเอาจริงๆจีบสาวแบบยุคนั้น ทุกคนรู้ไหมผมจีบยังไง
เอ้ย
สมัยตอนเฟซป่าลุงนะจ๊ะพวกแยกไหวเมื่อ6ปีที่แล้ว ผมจีบไปแบบใครไม่ตอบผมพิมพ์ด่าจนเขาด่าผมเมื่อคืนนาวจริงๆอะ <laughs> บอกเลยกูไม่โดนประจานกูก็ดีแค่ไหนตอนนั้นนะ โคตรอายทุกคนแบบย้อนมาดูนะครับก็ ทุกคนลองทำกันใครมีหลายเฟซลองมาย้อนมันทำให้นึกถึงกลิ่นอาย ของบรรยากาศเก่าๆในช่วงนั้นอยู่นะครับ
คิดถึงผู้หญิงคิดถึงแฟนเก่าก็บอก
คิดถึงแฟนเก่าทุกคนนะครับคลิปนี้ปล่อยไปก็ อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะฮะยอกเฮียมึงพูดปุยกูเองกูก็เคิมดิว่าใครอยากไปดูก็ตามไปในคลิปนะครับชื่อเฟซนั่นแหละ ทุกคนก็สำหรับใครอยากมาติดตามเฟซปัจจุบันผมนะครับก็นี่เลยครับ
บ๊ายบาย
ปั๊บนี่เลยครับแล้วก็เฟซหมอนไม่ขึ้นนะฮะก็นั่นแหละใครชอบคลิปแบบนี้อีกนะครับอยากให้ผม เอาไงดีนะ เอาเฟซหมอนไหมเติมไปเฟซหมอนไหม
มีเฟซเดี๋ยวเว้ย
เอาดิกูย้อนแบบสมัยแบบ
ไม่มีจ้ะ
ยังไม่คบกับกูอ่ะให้เห็นมันโพสต์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ไม่มี
เอาไหมโอเคนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พวกเรารุ่งอีกแล้วด้วยนะครับก็คือว่ากูขอละนะฮะ ก็อยาก 10,000 sub ละตอนนี้ก็ มาเกินครึ่งของหมื่นแล้วนะครับก็ 6,000 กว่า sub นะครับต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับรุ่งคนหล่อคนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อกว่าเดิมหล่อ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 ยิ่งยิ่งขึ้นไป <laughs> แล้วนะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อ